เอาเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเกิดขึ้นจริงเป็นไปได้และก็เป็นไปแล้วกับสนามแตกในประเทศญี่ปุ่นครับเพราะล่าสุดสาวไทยเราคว้า MVP ซึ่งก็กลายเป็นว่าทัดดาวนั้นโชว์โหดโชว์หัวแถวครับยังรวมไปถึงโด่งดังมากๆที่ยูฟ่าและสาวไทยของเราตอนนี้ยึดตัวหลักได้สำเร็จ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนนั้นทำแต้มแบบกระจายนะครับถูกยอมรับจากวีลีกญี่ปุ่นเป็นอย่างดี ที่สำคัญเลยก็คือสามารถคว้า MVP ได้ยังรวมไปถึงสถิติของตารางคะแนนญี่ปุ่นครับกลายเป็นว่าสาวไทยเราติดท็อป 3 กับการบล็อกต่อเซตยอดเยี่ยมสำเร็จ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเรานะครับโดยเฉพาะในลีกของญี่ปุ่นก็คงยังต้องมาติดตามกันหลังจากที่ไม่ได้ทำมานานเลยนะครับคลิปนี้ก็กลับมาเข้าเรื่องเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวในเรามากขึ้นซึ่งก็มีหลากหลายโปรแกรมเลยนะครับที่จะแข่งขันกันโดยเฉพาะในลีกของตุรกีศศิภาพรครับก็จะพาต้นสกัดนั้นลงสนามในวันนี้ด้วยรวมถึงลีกของฝรั่งเศสครับสำหรับพิมพิชยาแต่ว่าลีกที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้ครับก็เป็นเรื่องของลีกญี่ปุ่นวีลีกญี่ปุ่นโอ้โหล่าสุดครับไม่น่าเชื่อว่าสาวในเรานั้นจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะทัดดาวนึกแจ้งครับที่สามารถฝ่าวิกฤตพาทีมนั้นเอาชนะยักษ์ใหญ่ได้สำเร็จก็คือเดนโซแอริบิสที่ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกทีมหนึ่งเลยครับที่ผลงานดีมากกับฤดูกาลที่แล้วแต่ว่าฤดูกาลนี้มาเพลี่ยงพล้ำให้กับ PFU Blue Cat ต้นสกัดของทัดดาวนึกแจ้งนั่นเองครับโดยที่เดนโซนั้นมีซุปตาอย่างโรซามาเรียคุณผู้ชมก็น่าจะทราบกันดีนะครับซุปตาสาวชาวบราซิลเกมนี้ครับกลายเป็นว่า PFU นั้นเอาชนะไปได้3-1 เซตซึ่งเกมนี้ครับทัดดาวนึกแจ้งของไทยเราเนี่ยก็ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงด้วยนะครับเซตแรกเนี่ยเป็นฝั่งเดนโซนะครับที่มาชนะได้30-28 รูปเกมสูสีกันมากนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงแต่ละเซตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันต้องบอกได้เลยว่าตื่นตาตื่นใจนะครับเซตแรกก็เป็นเดนโซที่ชนะไปก่อนเซตที่2ครับกลายเป็นว่า PFU ไม่ยอมแพ้นะครับมาพลิกเอาชนะได้36-34 คะแนนย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลนะแต่ว่าทำแต้มกันกระจายเหลือเกินนะครับส่วนเซตที่3นั้นก็ยังคงเป็น PFU ครับที่มาเบียดเอาชนะไปได้เหมือนมีโมเมนตัมที่ชัดเจนมากกว่าชนะไป 25-23 ครับและก็เซตที่4ยังเป็น PFU ที่พลิกเอาชนะไปได้ 25-21 คะแนนส่งผลให้เกมนี้ครับเอาชนะไปได้3-1 เซตแล้วประกอบกับทัดดาวนึกแจ้งได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงทั้ง4เซตเลยนะครับแทบที่ญี่ปุ่นไม่กล้าเปลี่ยนเพราะเป็นตัวหลักทำแต้มมหาจุกมากๆแล้วที่พลิกไปกว่านั้นครับหลังจากจบเกมนี้กลายเป็นว่าทัดดาวนึกแจ้งโชว์โหดครับสามารถคว้ารางวัล MVP ของเกมนี้ได้สำเร็จโดยทำไปทั้งหมดนั้น21คะแนนครับจากการโจมตี16จากการบล็อก4จากการเสิร์ฟ1และก็ลงตัวจริงตลอดทั้งเกมเลยซึ่งมีอัตราความสำเร็จในเกมรุกนะครับ 61.5% สูงที่สุดในทีมเลยครับส่วนใหญ่แล้ววีลีกของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมองตรงนี้นะครับจะมองในเรื่องของส่วนร่วมในการเล่นมากกว่าโดยเฉพาะเกมรุกเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีเกมรุกที่โอ้โหเด็ดขาดเปอร์เซ็นต์สูงโอกาสที่จะได้รับรางวัล MVP เนี่ยก็มีสูงเช่นเดียวกันแล้วการบล็อกเฉลี่ยนะครับก็1ครั้งต่อเซตถือว่าแข็งแกร่งมากรวมไปถึงรับบอลแรกสำเร็จ 50% ครับเรียกว่าเป็นสมดุลที่น่าทึ่งเลยและก็ยังมีการเสิร์ฟได้แต้ม1ครั้งเสิร์ฟผิดพลาด1ครั้งกลายเป็นทัดดาวนึกแจ้งครับสาวไทยเราเนี่ยทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดดเด่นทั้งเกมรุกและก็เกมรับแล้วก็ถือว่าเป็น key man สำคัญของเกมนี้โดยแท้จริงนะครับด้วยพลังการโจมตีที่แม่นยำสูง21คะแนนเป็นระดับ MVP ของทีมได้แบบที่ไม่มีข้อกังขานะครับไร้ข้อกังขาโดยแท้จริงเห็นไม่บ่อยเลยที่ตำแหน่งบอลเร็วจะมารับรางวัลนี้ได้ผมก็น่าจะรู้สึกว่าทัดดาวเนี่ยรับรางวัลนี้บ่อยมากนะครับกับรางวัลผู้เล่นโดดเด่นที่สุดของทีมเนี่ยแล้วเกมรุกแต่ละครั้ง 61.5% นะครับหมายความว่าเกินครึ่งหนึ่งของการบุกทุกครั้งเนี่ยกลายเป็นแต้มโดยตรงแทบจะไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเลยนะครับนี่คือฟอร์มระดับแนวรุกประสิทธิภาพสูงสุดของเกมนี้จริงๆแล้วการเอาชนะทีมเดนโซ่เนี่ยถือว่าเป็นทีมใหญ่ด้วยนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็น่าจะเป็นการเล่นในบ้านด้วยนะครับที่เสียงเชียร์นั้นดังสนั่นสนามแทบแตกกับ PFU Blue Cat เป็นอีกหนึ่งผลงานของสาวไทยเรานะครับที่โดดเด่นไม่แพ้ใครส่วนอีกคู่หนึ่งของสาวไทยเราครับก็ต้องบอกว่ายังโดดเด่นเหมือนเดิมแต่ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายครับที่ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ก็เป็นอารามาเดยามากาตะที่มีสาวไทยเราถึง3คนไม่ว่าจะเป็นวิมลรัตนพันธ์ยูฟ่าดลพรหรือว่าอัจฉราพรคงยศเกมนี้ครับต้องโคจรมาเจอกับคาริยาควินซี่แล้วก็ต้องบอกเลยว่าสู้ไม่ได้นะครับคาริยาก็ชนะไป3-0 เซตโดยสกอร์ 25-19 25-18 และก็ 25-22 แต่ว่าสิ่งที่เราต้องพูดถึงกันครับรูปแบบการเล่นของสาวไทยเราทั้ง3คนเรียกว่ายืนตัวหลักตัวจริงแบบที่โค้ชเชื่อใจมากๆนะครับลงเล่นครบทั้ง3คนเลยทั้งน้องยูฟ่าเอยอัจฉราพรเอยหรือว่าวิมลรัตน์ลงเล่นครบทั้ง3เซตนะครับโดยผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดของสาวไทยเราในเกมนี้นะครับก็เป็นยูฟ่าดลพรที่ทำไปทั้งหมด16คะแนนนะครับจากการโจมตีเนี่ย 30% เลยแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การรับบอล 41.1% ครับถือว่าเป็นตัวรุกหลักบุกหนักสุดในทีมได้เลยสำหรับยูฟ่าดลพรอีกคนหนึ่งที่ตามมาก็เป็นอัจฉราพรคงยศครับที่ทำคะแนนรวมทั้งหมดเนี่ย11คะแนนครับเปอร์เซ็นต์การโจมตี 41.7% และก็มีการรับบอล 36.7% ด้วยเรียกว่าเกมรุกแน่นเสิร์ฟดีและก็เสถียรที่สุดในทีมได้สำหรับอัจฉราพรเพียวก็เริ่มที่จะเค้นฟอร์มเก่งกลับมาได้อย่างต่อเนื่องแต่ด้วยสภาพความเป็นทีมนะครับตอนนี้ก็ยังเสียเปรียบคู่แข่งอยู่อีกคนหนึ่งครับวิมลรัตนพันธ์เกมนี้เนี่ยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับและก็ทำแต้มไป4คะแนนเปอร์เซ็นต์การโจมตีอยู่ที่ 25% และก็ได้แต้มจากการบล็อกถึง2คะแนนด้วยกันพอโดนหนักเข้าหนักเข้าเนี่ยวิมลรัตน์ก็รู้สึกว่าจะออกไปเป็นตัวสำรองนะครับและก็มีช่วยเกมบล็อกบ้างเพื่อที่จะคุมหน้าเน็ตได้ก็เรียกว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าอารามาเรยามากาตะจะไม่สามารถเอาชนะได้ครับแต่ด้วยผลงานสาวไทยเราทั้ง3คนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ น่าพอใจและก็ในเกณฑ์ที่ดีเลย โดยเฉพาะยูฟ่าเป็นผู้เล่นที่แบกเกมรุกหลักของทีมอีกแล้วนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยยูฟ่าก็อยู่กับทีมนี้แล้วก็แบกทีมแบบนี้เลย ส่วนอัจฉราพรเนี่ยเกมนี้ก็มีประสิทธิภาพสูงเช่นเดียวกันนะครับทั้งเกมรุกแล้วก็เกมเสิร์ฟ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันยาวๆก็เป็นต้นสังกัดของหัตถยาบำรุงสุขกับสโมสรฮิซามิสึสปริงนะครับพบกับวิกตอเรียฮิเมจิต้นสังกัดของชจรโมกศรีนั่นเองแต่ว่าชจรนั้นมีอาการบาดเจ็บไม่ได้ไปร่วมในปีนี้นะครับอาจจะไปร่วมทีมเนี่ยในต้นปีหน้าสำหรับชจรเองแต่ว่าโคจรมาเจอกับฮิซามิสึสปริงครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าผลการแข่งขันนั้นเป็นฮิซามิสึสปริงครับทีมยักษ์ใหญ่เอาชนะไปได้3-0 เซตเลยทีเดียวซึ่งผลงานของหัตถยาเองก็ถือว่าโดดเด่นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้ง3เซตเลยนะครับโดยสปริงก็เอาชนะไป 25-20 25-21 และก็ 25-17 ผลงานถือว่าขาดเลยการขาดชจรเนี่ยเชื่อได้ว่าเกมรุกของวิกตอเรียรู้สึกว่าประสิทธิภาพเนี่ยจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่ส่วนใหญ่แล้วเกมรุกก็จะพึ่งมิยาเบะที่เกมนี้ทำไปทั้งหมดเนี่ยเกือบ 20 คะแนนส่วนผู้เล่นคนอื่นก็ทำแต้มได้น้อยนะครับ7คะแนนบ้าง3คะแนนบ้างเกมรุกค่อนข้างไม่หลากหลายเท่าไหร่ถ้าเกิดมีชจรมาร่วมทีมเนี่ยก็อาจจะหลากหลายมากขึ้นแต่ฝั่งของหัตถยาเองนะครับเกมนี้ก็สามารถทำได้ทั้งหมด5คะแนนนะครับจากเกมรุก2คะแนนจากการบล็อก3คะแนนถือว่าเด่นมากๆในเรื่องของเกมบล็อกนะครับเด่นสุดในทีมเลยก็ว่าได้และก็ยังมีเกมเสิร์ฟ 14.6% เกมรับ reception เนี่ย 35.7% ซึ่งจุดเด่นที่สุดในเกมนี้ของหัตถยาครับก็เป็นเรื่องของเกมบล็อกนะครับดีสุดในทีมเลยก็เลยช่วยให้ฮิซามิสึนั้นมีจุดแข็งในแนวรับหน้าเน็ตมากขึ้นส่วนเกมรุกก็มีประสิทธิภาพสูงเช่นเดียวกันนะครับ 50% แม้ว่าจะเล่นเกมรุกเพียงแค่4ครั้งเนี่ยก็กลายเป็นว่ามีความแม่นยำและไว้ใจได้รูปเกมการเล่นโดยรวมนะครับถือว่าเป็นเกมที่มีผลต่อทีมมากในเชิงเกมรับและก็คุมจังหวะแต่ว่าไม่ได้มีการเน้นทำแต้มแบบจริงจังหรือว่าการเสิร์ฟบอลมากเกินไปโดยสถิติของฮิซามิสึนั้นผู้เล่นทำแต้มสูงสุดเรียกว่าแทบจะไม่กระจายกันเลยนะครับมีเพียงแค่ 3-4 คนเท่านั้นก็มีซันทาริที่ทำไปทั้งหมดเนี่ย19 คะแนนนะครับแล้วก็ยังมีเซเมนดี้ที่ทำไปทั้งหมด11 คะแนนรวมไปถึงชิตามาโดะก็ทำไปทั้งหมดเนี่ย16 คะแนนเลยก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเรานะครับที่โด่งดังในลีกญี่ปุ่นในวีลีกญี่ปุ่นอยู่ตอนนี้สำหรับตารางคะแนนเองครับโยกมาฝั่งนี้กันบ้างอันดับ1เนี่ย NEC Red Rocket อันดับ2เป็นวิกตอเรียฮิเมจิอันดับ3เป็นคุโรเบะส่วนสาวไทยเรานะครับที่ใกล้เคียงที่สุดก็เป็นฮิซามิสึสปริงนะครับของหัตถยาเนี่ยขยับขึ้นมาเป็นอันดับ 5 ของตารางชนะ 4 เกมแพ้ 3 เกมส่วน PFU Blue Clash ของทัดดาวเองครับก็อยู่อันดับที่ 9 ชนะ 3 เกมแพ้ 4 เกมส่วนอารามาเรยามากาตะยังไม่ชนะใครเลยนะครับก็แพ้รวด 7 เกมถือว่าฟอร์มยังน่าเป็นห่วงมากนะครับส่วนตารางคะแนนผู้เล่นยอดเยี่ยมนะครับสาวไทยเราติดมาอยู่ 1 คนก็เป็นหัตถยานั่นเองกับการบล็อกต่อเซตมากที่สุดเป็นอันดับ 3 ของลีกในตอนนี้มีสถิติอยู่ที่ 0.71 นี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดของวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่นหรือว่าวีลีกนะครับที่สาวไทยเรานั้นไปร่วมเล่นฤดูกาลนี้เนี่ยอาจจะดูเงียบหน่อยเพราะว่าด้วยเรื่องของฟอร์มที่ยังปะติดปะต่อกันไม่ได้เพราะมีการย้ายทีมกันแต่การที่ทัดดาวสามารถคว้า MVP มาได้แบบนี้ครับมันจะกลายเป็นว่าความน่าสนใจเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันซึ่งก็ต้องรออัปเดตติดตามกันได้หลังจากนี้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็เดี๋ยวรออัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเรากันส่วนโปรแกรมการแข่งขันในลีกของยุโรปนะโดยเฉพาะลีกตุรกีของออมสินศศิภาพรนะครับจะมีการแข่งขันในวันนี้นะครับเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาของตุรกีเทียบเป็นเวลาไทยก็ประมาณ 21 นาฬิการอชมรอติดตามกันได้ครับเพราะศศิภาพรเนี่ยถือว่าเป็นตัวหลักของทีมเหมือนกันและในส่วนของคลิปนี้ครับผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย